สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเปิดถ่านนะครับ ซึ่งเตานี้ผมก็ทำมา ประมาณสองเดือนนะครับ เพิ่งมาเผาใหม่ครับ หลังจากไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราเตรียมก็มีถุงมือนะครับ คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็แมสนะครับ ป้องกันฝุ่น ครับเราก็มาเปิดดูกันนะครับว่า วันนี้จะได้ถ่านเท่ากี่กระสอบครับ ประสบผลสำเร็จหรือเปล่า ครับ นะครับ อ่ามาดูกันนะครับ รู้สึกว่ามันจะไหม้เยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ฝุ่นเยอะไปหน่อยนะครับ ซึ่งเตาแบบนี้เป็นเตาแบบ กึ่งอบนะครับ กึ่งเผากึ่งอบนะครับเพื่อน ซึ่งจะให้อุณหภูมิสูงมากนะครับ เดี๋ยวจัดการอันนี้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่ครับมาดูกันว่า จะเป็นถ่านหรือเปล่า ขออนุญาตลงไปเลยนะครับ ซึ่งรอบนี้เป็นเตาที่ผมปรับปรุง หลายรอบนะครับทุกอย่างก็เกิดจากการเรียนรู้นะครับเพื่อนๆก็จะได้ถ่านอย่างนี้ครับถึงจะเป็นซุงใหญ่แต่ว่ามันก็ ถ่านก็จะดีนะครับลองเพื่อนลองดูนี้นะ อ๋ออย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้เป็นไม้ รวมนะครับ เนื้อถ่านก็จะเบานะครับ ถ้าจะเอามาตีก็จะดังจิ้งเลยนะครับเพื่อนๆเป็นเศษแก้วครับเพราะว่า มันเผาในที่อุณหภูมิสูงนะครับ ก็รู้สึกว่ารอบนี้ก็โอเคนะครับส่วนการสูญเสียก็จะสูญเสียหน้าเตานะครับ ซึ่งหน้าเตาผมก็จะใส่พวก ท่อนไม้เล็กๆนะครับมันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวยังไงก็มาดูกันนะครับว่าจะได้กี่กระสอบนะครับ โดยสรุปนะครับสำหรับการเผาถ่านครั้งนี้นะครับ ก็ได้ประมาณห้ากระสอบครึ่งนะครับ นี่นะครับลักษณะถ่านก็ จะเป็นถ่านดีนะครับน้ำหนักเบา นะครับ ตีไปก็จะแตกดีนะครับ คือว่าเป็นลักษณะการเผาในอุณหภูมิที่สูงนะครับ ถ่านที่ออกมาก็จะมีคุณภาพดีนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับผม ได้ปรับปรุงนะครับ เตาใหม่นะครับ นี่นะครับโดยการ ขุดรูนะครับที่เป็นช่องระบายอากาศนะครับให้มันเป็น ลงดูข้างล่างนะครับให้มันกว้างขึ้นนะครับให้มันใหญ่ขึ้น เพื่ออากาศจะได้ไหลเวียนได้สะดวกนะครับแล้วก็ ร่องตรงกลางนะครับลึก น่าจะประมาณเกือบยี่สิบเซนได้นะครับให้มันลึกหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเราเผาเนี่ย พวกขี้เถ้าเนี่ยครับมันชอบไปอุด อยู่ตามร่องนี้ครับทำให้ร่องตื้นแล้วก็อากาศก็จะไหลเวียนไม่สะดวกนะครับ เราจะเซาะตรงกลางเพิ่มนิดนึงนะครับตรงกลางตรงกลางครับเนี่ยเป็นร่อง ตรงกลางก็ทำเป็นร่องเหมือนกันครับเป็นเอ่งกระทะนะครับ เพื่อจะให้อากาศมันไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ปล่องควันนะครับปล่องควันผมก็เซาะนะครับให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ทำให้อากาศไหลเวียนดี ข้อสังเกตในการเผาครั้งนี้ก็คือ อากาศมันจะพุ่งนะครับพุ่งตลอดเลยควันนะครับควันจะพุ่งขึ้นตลอด โดยไม่มีการ เรียกว่าการดับนะครับหรือว่าควันน้อยนะครับ เผาจนตั้งแต่ เริ่มเผาจนว่าดับเตาเลยนะครับ แต่ว่าผมมีประสบการณ์จากการเผาที่ว่า ได้ขี้เถ้าทั้งหมดนะครับผมก็เลยต้องดับเตาเร็วหน่อยครับ ใช้เวลาในการ เผานะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีนะครับเพราะว่ารายละเอียดยังไม่แน่นอนนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ใน ขั้น หกสิบต่อร้อยนะครับ นะครับการสูญเสียก็ ยังไม่มีครับสำหรับเตานี้มีน้อยมีหน้าเตาประมาณนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมปล่อยให้หน้าเตามันเผาจนแน่ใจว่า เตาติดดีนะครับผมเลยต้องผมก็ จึงปิดสังกะสีครับ นี่นะครับ ซึ่งจากการปิดเตาเร็วก็ทำให้นะครับเนี่ยครับมันก็ยังมีที่จะเผายังไม่หมดนะครับ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เราสามารถนำมาเผาใหม่ได้ นะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้า ครั้งหน้าครับผมเผายังไงผมก็จะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ